ครับก็คลิปนี้ก็เช่นเคยครับ ดูเครื่องดำนานะครับ อ่า ไอตัวนี้เป็นแบบหกแถวนะครับหกแถว ก็มาดูการทำงานนะครับสักหน่อย ครับก็ ประกอบพร้อมกันนะครับสาม สามเครื่องครับ จะมีตัวสี่แถวนะครับสี่แถวสองเครื่อง ก็สนใจก็ สอบถามหรือว่าสั่งกันเข้ามาได้ครับ ตอนนี้ก็จะทำตามออเดอร์ไปก่อนนะครับ ไม่มีทำสต็อกไว้นะครับ ใช้เวลาทำก็ สักยี่สิบวันนะครับ ใครจะสั่งก็ จะใช้งานเร็วก็เผื่อๆไว้นะครับ <coughs> สนใจก็โทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ ชื่อช่างพงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม